โดนครับ โอ้โหกระเด้งกระดอน <coughs> นี่ครับผม ก็ปลาช่อน อ่างเก็บน้ำนะครับผม นี่ครับน้ำ เริ่มท่วมแล้วนะครับนี่ครับ หมายก็สภาพนี้ เป็นอ่างลอกนะครับผมแล้วก็น้ำ เริ่มท่วมใหม่นะครับก็ใช้เป็น กบยางแก้คันนะครับผม ตัวนี้ใช้กบยางแก้คันจิ๋วก่อนนะครับผม ปลาไซส์ไม่ใหญ่นะครับปลาชุดนี้นะครับเล็กๆโอเคครับฝากผลงานด้วยครับกบยางแก้คันจิ๋วนะครับตัวนี้ สีเขียวเลมอนครับผม สุดยอดมากๆครับ